Every single day, I'm gonna make something great.
เอามื้อนี้จับไก่เคยคือเก่าล่ะครับพี่น้อง แต่ของผมขึ้นขึ้นแล้วแล้วครับมื้อนี้ ขึ้นแล้วแล้วเตรียมบินครับท่าบินออก แล้วก็สิพาไปละ นี่ครับ ไก่ขึ้นรถแล้วแล้ว ไหนพาไปเบิ่งตอนไอ้สั่งไก่ขึ้นรถเนาะครับ กับเทิร์นไก่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไอ้พาไปเบิ่งครับ แต่ของผมขึ้นแล้วแล้วครับ รดน้ำรดหยังเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เล้าไก่ครับสองหลัง หลังละเท่าใดบุ เดี๋ยวมื้อรุนได้พามาถามราคาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด อันนี้จับไก่ใส่เข่งแล้วแล้วครับ เตรียมสั่งขึ้นครับ เตรียมไปส่ง อันนั้นช่องรามนครย่างครับ อันนี้ อันนี้เป็นวิธีสั่งครับ นี่ครับผม นี่มีสั่งขึ้นไปแล้วก็
ตั้งไปเนี่ยไฟอยากดังเฮือน
เออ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 ติดตามติดตามกดไลค์กดไลค์ไปเรื่อย
บอกตัวฝากตัวเราไปสิไปกดให้
เออ
มือนึงไปเบิ่งให้ยักสิบนิ้วยี่สิบนิ้วไปกด
แม่นบ่ อันนี้สั่งขึ้นครับ อันนี้อันนี้หัวหน้าใหญ่เฮานี่
มาหาที่จะโคบ่ได้นี่ บ่ได้กับสองรถ
อันอันนี้อันนี้ไปส่งไสครับนี่
ตรงไหนฟ้า
ส่งไสครับปะ
ตรงไหน
ไว้ไปสีดิ
โอ้สีบุญเรื่อง
เรื่องนี้ครับ
โอ้แสดงไปว่าไกลตัวนี่ ครับอันนี้ขึ้นกำลังขึ้นครับนี่
ก็บ่ต้องง่ายจับเดี๋ยวมันสิได้คือเฮาจับบ่
อ๋อ
พอได้มันจับคนกันไปได้ไหม
อันนี้อันนี้ไก่ยักษ์โลโลเลยครับนี่ตัวใหญ่เลยเนาะ ฮะ
เจ็ดสองเจ็ดครับ
โอ้ตีบไก่บ้านมึงเอ้ยคักหน่อยเนาะ มึงเนี่ย
อยู่ใกล้พันธุ์เมื่อไหร่ดอกครับ
อืม อันไหนก็
สู่ใกล้พันธุ์เมื่อไหร่ครับ
สู่ไก่พันธุ์บ่ได้
ครับมันหลายกว่า
โอ้มันหลายกว่าไก่ไก่ตีมีตัวเดียวอยู่ในซุ่ม <laughs> โอ้นี่จับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่เนาะไม่นี่เจือนตะไนนี่ขี่เข้ามามันก็รถติด เดี๋ยวหน่อยเราเราสั่งแล้วเราขึ้นไปเทิร์นนะครับ การขึ้นกองการเทิร์นกองได้ยักกองครับนี่เจ็ดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่กอง อืม
เทือน เบิ่งวิธีเทือนเลยครับ
โอ้โอ้โอ้
ที่การเทือนกวาง
วิธีการเทิร์นกอง อืมอันนี้เด็กเด็กประจำฟาร์มครับนี่ครับนี่ ฝีมือครับ นี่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  เดี๋ยวหน่อยแล้วป๋าเราขึ้นไปเทิร์นครับ เออเบิ่งเบิ่งวิธีเทิร์นครับ ฝนฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้มันเลยส่งจืดๆจักหน่อย ฮะ เว้ยอย่าว่าบ้าโถ่เว้ยเว้ยเนาะ โอ้ถิ่มลงสั่นเลยบ่ โอ้ยมันสิบ่ตายติไก่แหมโอ้ยตายเนาะเงินไหลเนาะ
กล้องแรก
โอ้กองแรกต้องเฮงสั่นบ่ครับ
กล้องที่สองเนี่ยก็ย่นอีก
โอ้มันต้องมันต้องเฮ็ดไปจังซี่ โอ้ยเนาะชีวิตคนเฮาเนาะ
บ่ถิ่มลงยังไงว่าหนูเบา
แม่นบ่
นักก็ดอก
เอาเบิ่งไปยาวๆครับการเทิร์นไก่ครับ ยกโป้นะเปียงยกโป้ยกโป้เอาโซ่ดูโซ่กล้ามดูโซ่กล้ามดู
สู้ ไม่กล้ามดอก
แหมยามมันเลี้ยงคือส่งโซ่กล้ามอยู่
นี่ยก
คือส่งห้องโอ้ยเอ๊ะเถอะนี่เป้งได้ก่อน
มีอย่างแล้ว
เบิดเบิดแห้งสิมาเคลื่อนจัดหนักบ่ <laughs> อุ้ยตายตายตาย
ขึ้นว่านี่ก็แม่น
มื้อนี้มื้อนี้มาสองคันครับโอ้คันหนึ่งผมขึ้นแล้วแล้วครับจอดรดน้ำเรียบร้อยทาเฮ็ดดินครับ มื้อนี้ จักหน่อยฝนก็สิมาอีกแล้วนี่ฟ้าครึ้มส่งครึ้มๆมาแล้วแล้วนี่ มื้อนี้เปียกฮอดหำอีกแล้วมื้อนี้
ครับขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my.